ทำไมไม่ให้หนูอ่ะ
ก็ค่ะ
คนละสองอันแล้วไง
ไม่ไหวแน่สามอันเอง
มากินแค่สองอันเองนะ
ไม่แค่สองอันนะ
มันมีสี่อัน
อืมเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ไหว อีกอันนึงหนูหมดเลยไม่ไหวไม่ให้หนูมั่งอ่ะ
อ๋อ พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทแบ่งน้องหรือเปล่าหมดย่างไหนพ่อดูซิอ้าวหมดแล้วอ่ะทำไงอ่ะ อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามากินไอติมกันนะครับเป็นไอติมเซอร์ไพรส์แบบใหม่เดี๋ยวน้องบิงเปิดเลยครับว่าได้ไอติมรสอะไร ว้าวไอติมรสช็อกโกแลต หูน่ากินมากๆชอบไหมครับชอบไหมครับน้องบิงชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบน้องไบร์ทล่ะน้องไบร์ทได้ไอติมอะไรครับ ว้าว icecream สีชมพูเลยอ่ะเฮ้ยของน้องไบร์ทสีน่ากินมากอ่ะดูสิมีสีชมพู แล้วก็มี
ไม่ได้แกะ
เคลือบด้วยสีฟ้าด้วยนะ
ไม่จะแกะ
โหแกะเลยแกะเลย อืม
อยากกินอันนี้
แกะเลยครับแกะเลยโอ้ของน้องไบร์ทน่ากินน่ะ โอ้น้องไบร์ทชิมละ อืม เฮ้ยอร่อยเหรอสอดไส้สีชมพูด้วยเหรอ โอ้ยร่วงร่วงหูมันกรอบมากเลยอะเพื่อนๆอ่าแม่จิ๊บแกะให้แล้วครับ
เดวิด้า
โอ้ไอติมอันนี้ก็น่ากินนะรสช็อกโกแลตเนี่ย เป็นยังไงนะข้างในอ่ะโอ้ ดูนี่ ไอติมของน้องบิงไม่มีไม้ไอติมนะเป็นแบบพอดีคำเลยอ่ะ ชอบไหม ลองที่ชอบไหม เฮ้ย ก็อร่อยเหมือนกันนะ
อร่อย
อร่อยโอเคเด็กๆเริ่มชอบกันแล้วไอติมที่ตัวเองได้
มาเริ่มมาอร่อยแล้วว่าพ่อ อยากได้ของน้องบิงจัง
โอ้แต่ว่าน้องบิงเขาอร่อยอยู่นะสิ
บิงพี่ขอหน่อย
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ บิงไว้ขอกินด้วยได้ไหม
ไม่ได้อันนี้ของหนู
บิงไว้ขอหน่อยนะ ไปกินเลยนะ
อืม
ของไบอยากกินอ่ะ
อยากกินอ่ะ
ของไบ นู
อืม
บิงขอหน่อย
ไม่ได้
ไบยังไม่ได้กินสักคำหนึ่งเลยนะ
ไม่ได้
ไบอยากกินอ่ะ ไบร์ทยังรักบิงเลยไบร์ทไบร์ทยังให้บิงเลยบิงให้ไบร์ทได้ไหมไม่มีสองอันแบ่งกันได้ไหม
จ้า
ของไบร์ทมันไม่อร่อยอ่ะ
ได้โอเค
กินเลยนะ
เป็นที่นั่งเลย
กินเลยนะ
ดูสิ เพื่อน เพื่อน
อร่อยไหมไบร์ท
อร่อย
ดูสิ
อร่อย
ไบร์ทบอกขอบคุณมากนะบิง
ขอบคุณมากนะบิง
อืมทำไมไม่ให้หนูอ่ะ
ก็ไงหมด
คนละสองอันแล้วไง
ไม่ไหวแน่สามอันเอง
มากินแค่สองอันเองนะ
ไม่ แน่สองอันนะ
มันมีสี่อัน
อืมเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ไหว อีกอันนึงหนูหมดได้ไม่ไหวไม่ให้หนูมั่งอ่ะ
อ๋อ พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทแบ่งน้องหรือเปล่าหมดย่างไหนพอดูซิอ้าวหมดแล้วอ่ะทำไงอ่ะ ไม่กิฟมีอีกหรือเปล่า ไม่กิฟ
แม่มีอีก
ฮะไม่กิฟมีอีก
ใช่
งั้นเอามาเลยจะได้เอามากินกัน
ก็บิงอิ่มแล้วไม่ใช่เหรอบิงอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
เออ
อ้าวบิงอิ่มแล้ว
ก็หนูอยากกินอ่ะ
อืมก็หนูอยากกิน ที่มันกินเพียมอ่ะไม่ไหวไม่ให้กินอ่ะ
อ๋อ งั้นเอามาอีกอันหนึ่งก็ได้ไม่กิฟเพราะว่าอันเนี้ยมันกินแล้วมันเก็บไม่ได้ไงไปไปหยิบมา
ได้เลย
ด้วยเอ้วหนูอยากกินที่มันอยู่ที่มันแบบที่มันอยู่ข้างนอกเป็นสีน้ำตาลอ่ะหนูจะกินให้
อืม โอเค นี่ไงน้องบิงมาแล้วโหน้องบิงไม่ต้องร้องไห้นะลูกเรามีอีกโอเคแต่ว่าเราต้องแบ่งกันนะรอบเนี้ย เป็นพี่น้องกันก็ต้องแบ่งกัน
มันมีกินสามอันเลยไปกินอันเดียวก็ได้
โอเค นี่เห็นไหม เรามีอีกสี่ชิ้น
ทำไมไป กิน ที่มันนั้นมันอยู่ข้างในไส้
อ๋อหนูชอบกินครีมส่วนพี่ไบร์ทชอบกินเปลือกอ่ะงั้นไบร์ทกินเปลือกเลย
อ่ะ
อืม
กินเปลือกช็อกโกแลตแล้วก็พอมีครีมก็แบ่งให้น้องบิงกินครีมด้วย อืม โอ้ตอนกัดอะพอแบงค์ได้ยินเสียงเลยนะ โอ้ โหนี่นี่เห็นไหม โอ้ไหนลองกัดให้มีเสียงสิ อืมช็อกโกแลตกรอบมากอืมบิงจะกินตรงนี้ อ๋อบิงไม่ค่อยชอบกินช็อกโกแลตหรอลูก
บิงชอบกินวานิลาส่วนไบร์ทชอบกินช็อกโกแลต
ใช่
ซื้อมาอันเดียวกินได้สองคนเลยนะแบ่งกันกิน
ใช่ แบ่งกันกินไม่ได้แบ่งคนละอันนะแบ่งกันกินข้างนอกกับข้างใน อืมพี่ไบค์ พี่ไบค์จะกินยากนิดนึงต้องปอกเปลือกเหมือนพี่ไบค์ปอกเปลือกอ่ะ
เหมือนพี่ไบร์ทกินเปลือกอะ
อืม
แล้วน้องกินแบบเนื้อข้างใน
กินไส้
เปลือกส้ม
โอ้โหค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ก็มันมันเหมือนกับอุ้ยไปกินนี้
งาบ กินเลย
ขอบคุณนะบิงที่แบ่งพี่ไบร์ทเห็นไหมถ้าเรามีอะไรแล้วเราแบ่งกันอ่ะก็จะมีความสุขอร่อยด้วยใช่ไหมแบ่งกันกินอร่อยเดี๋ยวตอนหลังอ่ะถ้าพี่ไบร์ทมีของอร่อยอร่อยอ่ะพี่ไบร์ทก็ต้องแบ่งน้องบิงด้วยนะเป็นพี่น้องกันก็ต้องรักกันนะโอเคไหมลูกแบ่งกัน
เราห้าม แย่งอะไรกันที่เราหยิบมา
ใช่ถึงเราเล่นอะไรเราก็ต้องแบ่งกัน เราห้ามแย่งกันใช่
ห้ามแย่งกัน ถ้าแย่งกันหนูจะบอกคุณพ่อ
ใช่ถ้าพี่ไบร์ทแย่งก็บอกคุณพ่อได้พ่อแบงค์จะได้มาช่วยดูให้โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน
พ่อกินข้าว
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องบิงน้องไบร์ทด้วยนะ บ๊ายบาย